สวัสดีครับ เที่ยวไหนดีเรื่องเที่ยวดีๆสำหรับคนชอบเที่ยว วันนี้ผมจะมานั่งคุยกับน้องซือนะครับ จะพาทุกท่านไปเที่ยวสายมูถนนเรืองราษฎร์จังหวัดระนอง ผมเชื่อว่าตอนนี้การท่องเที่ยวแบบสายมูเป็นการท่องเที่ยวที่เริ่มที่จะยอดฮิตเราจะมานั่งคุยกันสามศาลเจ้าด้วยกัน มาอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะเดินทางยังไง เราใช้วิธีการเดินทางอย่างไร เราไปถึงจุดจุดนั้นแล้วเราจะเดินยังไงอะไรนะครับ ที่สำคัญเลยในเมื่อมันเป็นสายมู เราจะมาบอกว่าแต่ละศาลเจ้าเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร มันมีเคล็ดลับอะไร ความโดดเด่นมันอยู่ตรงไหน อย่าพลาดนะครับ เข้ามาดูในรายการเที่ยวไหนดีของเรา สวัสดีครับน้องซือครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผมนะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็เคยคุยกันในเรื่องนี้เนาะ เรื่องดีของจังหวัดระนองมีศาลเจ้าเนาะ มีจวนเจ้าเมือง
ใช่
มีพระราชวัง พี่จำได้ในถนนเรืองราษฎร์อ่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเรื่องการเกี่ยวกับที่เที่ยวหงาว
<coughs>
ใช่ไหมคะ แล้วก็มาลงหมอชาวเหมืองกัน
อืม
มาลงที่เริงราช
อยากให้น้องซืออธิบายนิดนึงไอ้สายมูอะไรของน้องซือเนี่ยมันมันมันหมายถึงอะไร
ค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวสายมูนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มได้รับความนิยมนะคะ จริง ๆ ได้รับความนิยมมาเรื่อย ๆ นะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่างของบ้านเรานะพี่ช้าง คนเราก็จะแบบหาที่พึ่งทางใจอะค่ะ ไหน ๆ ก็จะไปเที่ยวแล้วก็แบบขอเติมกำลังใจนิดหนึ่ง ไปแอบแบบว่า เออ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดหนึ่ง หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ให้รู้สึกว่า เออ มีกำลังใจที่จะแบบไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ต่อ ถือว่า เออ ไปรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับพลังงานดี ๆ มาแล้ว จะได้แบบมีสิ่งดี ๆ เข้ามา อะไร
ก็สะท้อนในเรื่องของอ่าเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ ในในเมื่อเรามีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจหรืออะไร เราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจ คือจริงแล้วอาจจะระนองเนี่ยหรือที่ที่อื่นศาลเจ้ามันก็มีโดดเด่นของแต่ละที่กันนะ หัวข้อก็คือจะเป็นเที่ยวสายมูศาลเจ้านะฮะถนนเรืองราษฎร์จังหวัดระนอง
ค่ะ
คือจริงๆระนองอาจจะมีสายมูอีกหลายๆสายนะครับ แต่ว่าเราเอาเฉพาะเป็นถนนเรืองราษฎร์
ค่ะ
ซือพออธิบายได้ไหมว่าถนนเรืองราษฎร์นะมันสำคัญอย่างไร ทำไมเราเลยมาเน้นที่ถนนเรืองราษฎร์
จริง ๆ แล้วเส้นถนนเรืองราษฎร์อะค่ะ จะมี เอ่อ สถาปัตยกรรมชิโนยุโรเปียน หรือที่เราเคยเรียกกันเมื่อก่อนว่า เอ่อ ชิโนโปรตุกีสอะค่ะ อาคารที่เป็นทรงชิโนยุโรเปียนนะคะ ให้ ให้ได้เห็นตลอดทั้งสายเลยค่ะ ก็จะมีแบบเป็นระยะ ๆ ความเป็นมาก็คือในสมัยก่อน ก่อนที่ความเจริญมันจะกระจายออกสู่ เอ่อ ถนนเส้นอื่น หรือว่านอกเมืองอะค่ะ เมื่อก่อน ส ถนนเรืองราษฎร์ คือถนนเส้นหลักที่เป็นเส้นเศรษฐกิจของเมืองระนองอะค่ะ ก็คือมีทั้งตลาด มีร้านค้าต่าง ๆ นานา ให้คนได้มาจับจ่ายซื้อของกัน ก็จะเป็นเส้นหลักของจังหวัดระนองในสมัยก่อนที่เรื่องเศรษฐกิจโดดเด่นมากค่ะ ก่อนที่ความเจริญจะกระจายออกไปข้างนอก แล้วก็ร้านค้าก็เริ่มไปเปิดเส้นอื่นกัน อะไรประมาณนี้ค่ะพี่ช้าง
ตามชื่อเนาะพี่คือพี่ว่าก็เรืองราษฎร์ก็ถนนเรืองราษฎร์เหมือนรุ่งเรืองอะไรพวกนี้เนาะเรืองราษฎร์ของราษฎร์ก็ราษฎรนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะเต็มไปด้วยราษฎร
เป็นสามที่นะหนึ่งก็น่าจะเป็น ตาเต้เอี๋ยเนาะสองก็คือน่าจะเป็นศาลเจ้าศาลไหหลำหรือเข่งจิ๋วหุยกวนนะครับศาลเจ้าที่สามก็คือศาลเจ้าฮกเต็กสือเนาะนี่นี่คือแผนที่ของจังหวัดระนองในส่วนที่เป็นถนนเรืองราษฎร์ที่เราจะไปเนี่ยเริ่มตั้งแต่ศาลเจ้าตาเต้เอี๋ยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับเล่นก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับก็มาเจอที่ศาลเจ้าจิมกู้กวงเนาะแล้วก็เราก็จะอ่ามันจะอยู่หลังเมียนมามาร์เก็ตเลยเนี่ยเห็นไหมครับก็คือตลาดพม่านั่นแหละครับติดกับโรงเรียนหมิงซิง
ไต่ตาเอี๋ยค่ะ เจ๊งจิ๋ว ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกจุดหนึ่งคือศาลเจ้าฮกเต็กสือทีนี้น้องสือพออธิบายจะเดินทางยังไง
จริง ๆ คือตามถนัดเลยนะคะพี่ช้าง ไม่ว่าจะมาด้วยจักรยาน ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ หรือจะเช่ารถขับได้หมดเลย แต่ว่าจริง ๆ ถ้าอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบใกล้ชิดน่ะค่ะ ซือแนะนำให้เป็นการเดินค่ะ ถ้าไม่กลัวร้อนกลัวฝนนะคะ การเดินเนี่ยจะได้อรรถรสที่สุด เพราะเราจะยังเห็นบรรยากาศเก่า ๆ วิถีชีวิตของคนระนองที่มีเชื้อสายจีนที่อยู่ในตลาดอะค่ะ เราก็จะเห็นในส่วนนี้ด้วย แล้วก็จะได้ชม เอ่อ สถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนต่าง ๆ ที่แบบอายุเยอะ ๆ แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเป็นการเดินเนี่ยจะได้อรรถรสที่สุดค่ะ
จุดสำคัญที่อย่างที่บอกมันก็มีเรื่องของตลาดตลาดเทศบาลหรือตลาดสดแล้วก็หลังหลังในส่วนของท่าศาลเจ้าจิมกุนกวนหรือศาลไหหลำเนี่ยมันก็จะมี market นะครับเราเที่ยวสายมูแล้วเรายังไปช้อปปิ้งกัน
ชอปปิงได้ใช่
ได้อีกด้วยนะฮะ
ตลาดเก๋ด้วยนะคะตรงนั้น เพราะว่าจะแบบผสาน
ใช่ใช่ใช่
สาม วัฒนธรรมเลย ไทย จีนพม่าเลยอะ
ใช่ใช่ครับเที่ยวแบบ street art ด้วยนะครับมันจะมีเส้นเนี้ยมันจะมี
ค่ะ
street art อยู่ประมาณสามจุดนะครับ
ประมาณสามจุด
ไปจนถึงศาลเจ้านี้ครับน้องสื่อจะพอแนะนำว่าเราจะไปจอดรถยังไงใช้เวลากี่ชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้
ค่ะ ถ้าใครมาด้วยรถยนต์อาจจะหาที่จอดยากหน่อยนะคะ เพราะว่าแถว ๆ ไต่ตาเอี๋ยเนี่ยจะเป็นสี่แยก ซึ่งตรงนั้นน่ะการจราจรจะแบบว่าคับคั่งมากค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีธนาคาร อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ที่จอดก็จะหายากนิดหนึ่ง
<coughs>
แต่ว่าถ้าหากว่าจอดได้ก็จะให้หาที่จอดใกล้ ๆ ศาลเจ้าไต่ตาเอี๋ยค่ะ เพราะว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินของเราเลย
เพราะ ครับ ต้องแนะนำอีกอีกนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะว่าเส้นทางถนนเป็น one way ด้วยนะคือบางช่วงที่มันไม่เกินตรงเวลาเนี่ยจะเป็น one way ด้วยถ้าจะให้ดีก็อาจจะมาจอดตรงแถวๆนี้หลังๆนี้ก็ได้นะพี่พี่คือพี่ว่านะสี่แยกที่เขาเรียกว่าตลาดเก่าตรงจุดนี้ก็ได้จริงๆสามารถจอดที่ตรงตลาดสดแล้วก็ค่อยเดินย้อนมาก็ได้
ค่ะ เดินย้อนมาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นซือ ซือจะแนะนำให้จอดฝั่ง ฝั่งขวาอะค่ะ ก็คือทางซ้ายที่ เอ่อ พี่ช้างบอกว่าเป็นแบงก์ใช่ไหมคะ
อืม
เอ่อจริง ๆ ซืออะจะแนะนำให้จอดฝั่งขวา มันจะหาที่จอดง่ายกว่า ตรงเลยธนาคารกรุงเทพลงไปอีกอะค่ะ ตรง ตรงสี่แยกอะค่ะ
อืม
เส้นนั้นน่าจะหาที่จอดได้ง่ายกว่าแล้วก็เดินไกลนิดหนึ่ง
เออเออมันจอดได้ง่ายกว่า แล้วก็เดินย้อนมานิดหนึ่งอืมมันไม่ทันถ้าเราเดินเที่ยวจริงๆอะเราจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงอะครับ
ใช่ค่ะ จริง ๆ เวลาเนี่ย ซือ กะว่าถ้าเราเดินแบบไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากนะคะพี่ช้าง อาจ อาจจะแบบแค่ถ่ายรูปเช็กอินนิดหน่อย
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม ๆ ๆ ๆ
อืม ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
อืมใช่ๆ
แต่ว่าถ้าอยากจะทำกิจกรรมเพิ่มเติม อย่างเช่น ที่ไต่ตาเอี๋ยเขาจะมีเซียมซีถามยา ใช่ไหมคะ อันเนี้ยถ้าใครแบบตั้งใจมาเพื่อรักษา เอ่อ อาการป่วยของตัวเองด้วยวิธีมูนิด ๆ แต่ว่าก็ยังอิงหลักของการรักษาด้วยวิชาสมุนไพรที่เป็นหลักสูตรที่ใช้ในชีวิตจริงอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง เพราะว่าเคยถามคนดูแลศาลเจ้า เขาบอกว่าเวลาโป้ยถามยาอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการรักษามันจะต้องละเอียดนิดหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม
ต้องรู้อาการเบื้องต้นอะไรนู่นนี่นั่น อะไร
<clears throat> เราก็อาจจะใช้เวลาตามน้องสือแนะนำ ก็อาจจะ สี่สิบห้า นาทีแหละ ถ้าใครเป็นช่างภาพด้วยหรือจะถ่ายรูป
อยากดื่มด่ำบรรยากาศมากหน่อย
เราก็อ่า อาจจะดื่มด่ำก็เดียวได้ ก็ใช้ คือ คือเอาตีไปสักประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ก็น่าจะใช้เวลาในช่วงประมาณ เก้า โมงหรือนะ ตอนก่อนเที่ยง
ค่ะ
ก่อนเที่ยงถึง สิบเอ็ด โมง เสร็จแล้วก็ถึง สิบเอ็ด โมงแล้วเราก็ค่อยไปทานข้าวสายมูในศาลเจ้าแล้วเนี่ย เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่พูดถึง ก็คือตรงตลาดสดนะครับ แล้วก็ตลาดพม่าตรงเนี้ย แถวในย่านนี้ก็จะมี อ่า ร้านกาแฟอยู่ด้วยนะ ได้
แล้วก็ถ้าใครไปช่วงเช้าก็จะมีร้านกาแฟโบราณอยู่แถว
นะครับ
ๆ นั้นด้วย
อืม ๆ ๆ ได้ซึมซับในบรรยากาศของระนอง เรามาพูดถึงเรื่องศาลเจ้าแรก ก็คือศาลเจ้าตาแต้เอี๋ยนะครับ ของจังหวัดระนอง
ค่ะ
ประวัติความเป็นมาหรืออะไรที่มันยังไงนะครับ น้องสือเล่าอธิบายให้หน่อยครับ
ค่ะ สำหรับศาลเจ้าไต่ตาเอี๋ยนะคะ หนึ่ง กิมมิกเลยที่ซือมักจะเอามาเชิญชวนตลอด ก็คือเป็นศาลเจ้าที่หันหลังให้กับถนนนะคะ เราก็จะแบบให้คนน่ะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมศาลเจ้านี้ถึงหันหลังให้กับถนนล่ะ เพราะปกติแล้วศาลเจ้าจะต้องหันหน้าให้กับถนน ใช่ไหมคะ ตามหลักฮวงจุ้ยทั่ว ๆ ไปเนาะ แต่ว่าที่ศาลเจ้าไต่ตาเอี๋ยอะหันหลังให้กับถนนนะคะ มันทำให้เรารู้ เอ่อ ภูมิศาสตร์ในสมัยก่อนของจังหวัดระนองด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยด้านที่ศาลเจ้าหันหน้าไปอะค่ะ ก็คือเป็นท่าน้ำนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยคนเวลาสัญจรก็จะไปกันทางเรือ ใช่ไหมคะ ไปกันทางน้ำ ด้านหลังศาลเจ้าที่เป็นถนนเรืองราษฎร์ทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนก็เป็นป่าเขานะคะ เพราะฉะนั้นศาลเจ้าก็จะหันหลังให้กับภูเขา แล้วก็หันหน้าเข้าสู่ท่าเรือแม่น้ำลำคลองนะคะ แต่ว่าปัจจุบันด้วยความที่สภาพภูมิศาสตร์มันก็เปลี่ยนไปนะคะ แม่น้ำลำคลองก็หายไปกลายเป็นเมืองไปหมดแล้วนะคะ ศาลเจ้าก็เลยยังคงหันหลังให้กับถนนอยู่แบบนั้นนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าไต่ตาเอี๋ยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าที่เก่าแก่มากๆของจังหวัดระนองนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนในสมัยที่ยังไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีการแพทย์ที่เข้าถึงนะคะ ที่นี่ก็เป็นเหมือนกับโรงหมอของชาวจังหวัดระนองเลยนะคะ ใครเจ็บป่วยก็คือมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็โป้ย เอ่อ เซียมซีนะคะ เป็นเซียมซีถามขอยา
อืม
แล้วก็เอาไปเทียบนะคะ เป็นสมุนไพร เพื่อเอากลับไปต้ม แล้วก็รับประทานรักษาตัวเองนะคะ แล้วก็หายกันจริงๆด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานว่าก่อตั้งเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้านับจากป้ายศาลเจ้า ซึ่งจะมี เอ่อ อักษรเป็นภาษาจีน อ่านตามภาษาฮกเกี้ยนว่าจูเจ่เกงนะคะ แปลว่าตำหนักแห่งการช่วยเหลือและสงเคราะห์อย่างเสมอภาค จากป้ายแล้วเนี่ย ป้ายนี้อะค่ะสร้างขึ้นตั้งแต่ปีกวงซูที่ หก ซึ่งตรงกับประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ของไทยค่ะ ก็สันนิษฐานว่าศาลเจ้าเนี่ยอาจจะสร้างขึ้นมาในช่วงเวลานั้น หรืออาจจะมีมาก่อนที่ป้ายมาติดอะค่ะ ก็คืออาจจะเก่าแก่กว่าที่ เอ่อ เป็นอายุป้ายอะนะคะ องค์ประธานศาลเจ้าก็คือองค์ปัวเซงไต่แตค่ะ ก็คือองค์หงอจินหยินนะคะ ซึ่งในศาลเจ้าเนี่ยค่ะก็จะมี เอ่อ สามองค์ด้วยกันนะคะ เป็นจินหยิน ยศ ยศจินหยินทั้ง ทั้งสามองค์เลย ก็คือเป็นหมอทั้งสามท่านเลยนะคะ ก็คือท่านหงอจินหยิน ซุนจินหยิน
อืม
คอจินหยินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดว้าวของระนองค่ะเพราะว่าปกติแล้วสามเทพใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีตำหนักของแต่ละคนไป
อืม
ก็คือตำหนักคอจินหยินก็คอจินหยิน ก็จะเป็นศิษย์สายนี้ไป ซุนจินหยินก็ซุนจินหยิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หงอจินหยินก็หงอจินหยินที่เมืองจีนนะคะ แต่ว่าของระนองเราเนี่ยรวมทั้งสามองค์อะมาไว้เป็นองค์ประธานร่วมกันเลยทั้งสามองค์ แล้วก็บางคนก็ไม่เข้าใจว่า
อืม
เอ๊ะ สามองค์เนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า จริงๆแล้วคือไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
อืม
เกิดคนละยุคคนละสมัยด้วย
ทุกสมัยอืม
แต่ด้วยความที่ว่าเป็นหมอเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีจิตที่มีความเมตตา
<clears throat>
มี มีความแบบมีใจที่จะสงเคราะห์ให้กับผู้คนโดยเท่าเทียมกันเหมือนกันนะคะ ก็คือปณิธานของท่านเนี่ยตรงกัน ก็เลยถือทั้งสามท่านเนี้ยค่ะ เป็น เป็นองค์ประธาน แล้วก็เรียกว่าไต่ไตเอี๋ย แต่องค์ประธานองค์กลางที่เป็นประธานศาลเจ้าจริงๆก็คือองค์หงอจินหยินค่ะ
อืม ง่าย ๆ ว่าศาลเจ้านี้ ก็คือเหมือนกับเอา เหมือนกับท่านที่ ท่านแต่ก่อนท่านเป็นหมอจีน อย่างงี้ใช่ไหมครับ
มีชีวิตจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ
อามีชีวิตจริง แล้วพอท่านเสียชีวิตเนี่ย ท่านก็ เอ่อ เขาก็นับถือขึ้นมา คนจีนจะให้นับถือตรงนี้เหมือนกับเทพเจ้ากวนอูนะครับ กวนอูที่อยู่ในสามก๊กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็เอามาเป็นนั้น
ค่ะ
แล้วท่านมาเป็นหมอจีนใช่ๆ
เหมือนเป็น idol ให้คนทำความดี
ๆ
ที่เนี่ยยังมี
<clears throat>
เซียมซีค่ะ เซียมซีถามยา ซึ่งในประเทศไทยอะ ซื้อไม่รู้ว่าจะมีในจังหวัดไหนบ้างนะคะ แต่ระนองเราอะมีค่ะ ก็คือเป็นเซียมซีเอาไว้โป้ยถามยา ไม่ว่าจะเป็นยาผู้หญิง ยาเด็ก ยารักษาโรคทั่วไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตำรายาเนี่ยก็คือขององค์เทพเนี่ยค่ะ ที่มีตัวตนในประวัติศาสตร์ แล้วก็สืบทอดกันต่อมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ใช้รักษาได้จริง เอ่อ มีความปลอดภัย เพราะว่า เอ่อ ตำราฉบับเดียวกันเนี่ยของมหาลัยหัวเฉียวเขาก็ศึกษาแล้วก็ใช้ตำราเล่มเดียวกันอยู่ค่ะ
ได้ฟังพ่อแม่นะว่า เขาก็พูดถึงเรื่องศาลเจ้าตาเต๊ะเอียเนี่ยว่า สมัยก่อนเนี่ย คือด้วยความที่มันไกล ไกลปืนเที่ยงด้วยเนาะ คือระนองมันก็ ก็ไม่กี่ปีอะ ก็ ร้อย กว่าปี ทีนี้พอสมัยก่อนเนี่ย คือเวลามันไม่มีโรงบาล หรืออะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะต้องมา
ใช่
มา มาการ การที่บอกว่า ไอ้ เป็นอะไร อะไรเงี้ย ก็มี แล้วก็สามารถที่พอเสร็จแล้วก็เอาไป ซื้อจ่ายยาตรงฝั่งตรงข้ามเนาะที่เรา
ค่ะใช่ค่ะเป็นร้านยาสมุน
มันก็จะตรงนั้นได้นะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ศาลเจ้าตาเตเอียถามน้องสื่อนิดหนึ่งว่าศาลเจ้าตาเตเอียเนี่ยมันโดดเด่นในทางเรื่องอะไร
ค่ะ สำหรับสายมูนะคะ ถ้าอยากจะหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวด้านสุขภาพนะคะ รวมถึงสามารถโป้ยถามขอยาไปรับประทานที่บ้านได้ ก็แนะนำเป็นศาลเจ้าต่ายเต่เอี๋ยเลยค่ะ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสายสุขภาพ แล้วยิ่งถ้ามาช่วงเทศกาลน่ะค่ะพี่ช้าง เขาจะมีการต้มยาสมุนไพรแจก
อืม ใช่จุดแรกเลยนะครับที่เราเดินกันเที่ยวกันเที่ยวที่ศาลเจ้าที่ตาเตเอี๋ยหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีเดินไปจากตรงนี้ก็จะไปอีกศาลเจ้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เข่งจิ่วหุ้ยกวน
เรียกง่ายๆก็คือเรียกศาลเจ้าเป็นเป็นไหหลำอย่างศาลเจ้าตาเตเอียเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนจีนพวกฮกเกี้ยนใช่ไหมก็พอมาตรงนี้ก็เป็นศาลศาลเจ้าศาลแบบไหหลำเดินไม่ไกลมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแผนที่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เห็นไหมศาลเตเอียเราก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับผ่านลงผ่านร้านชัยเจริญเภสัชโรงแรมเอเชียแล้วก็มี street art ของระนองนะอยู่จุดหนึ่งตรงนี้นะฮะก็มาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ก่อนเสร็จแล้วก็มาตรงที่ ตลาดสดเทศบาลระนองเลี้ยวเข้าไปน้องสื่ออธิบาย
เดินเลยตลาดสด แล้วก็จะมีถนนเล็ก
อ่า
ๆ ค่ะ
ครับเลี้ยวไป
เลี้ยวเข้าไปทางนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ
เดินเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงนะครับอยู่ตรงจุดนี้นะครับคือพออธิบายเรื่องศาลเจ้าอันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับความเป็นมานะคะ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมาคมไหหลำก็ถูกจัดตั้งนะคะ แล้วก็จดทะเบียนกับราชการ จากนั้นก็มีการ เอ่อ ตั้งศาลเจ้าขึ้นเพื่อเหมือนแบบเป็นศูนย์กลาง เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น คอมมิวนิตี ใช่ไหมคะ สมัยก่อนพี่ช้างเวลาคนจีนเขาจะมาพบปะพูดคุยกัน
อืม
เขาก็มักจะแบบ เอ่อ มาที่ศาลเจ้ากัน อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ ก็เมื่อก่อนก็ชื่อว่าศาลเจ้าฉงโจวค่ะ ปัจจุบันก็เรียกกันว่าศาลเจ้าไหหลำนะคะ แต่ว่าส่วนตัวประวัติเนี่ยเสียดายมาก ๆ ที่จังหวัดเราไม่ค่อยได้บันทึกกันไว้เท่าไร ก็อาศัยฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมานะคะ แต่ว่าในส่วนของศาลเจ้าที่เป็นจุดเด่นน่ะค่ะ ก็คือที่เนี่ยจะมีเจ้าแม่ทับทิม สอง องค์ด้วยกัน คนไทยจะเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิม ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไปอ่านชื่อตรงจีนน่ะค่ะ จริง ๆ ท่านเป็นคนละองค์กัน องค์หนึ่งก็คือหม่าจ้อโป๋ค่ะ
อืม
ส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือ เอ่อ เป็นเจ้าแม่ท้ายน้ำอะค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายมูนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่มาขอพรเรื่องของการประมง เพราะเมื่อก่อนบ้านเราเป็นเมืองประมง ใช่ไหมคะพี่ช้าง
อืมอืมอืม
อา ก็เรื่องของการประมง เรื่องของการเดินทางเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเดินทางกันทางเรือเนาะ
<coughs>
เขาก็จะเชื่อว่า เอ่อ แม่ เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเปรียบเสมือนแม่ย่านางของเราอะค่ะ ก็เน้นไปเลยเรื่องขอพรการเดินทาง การค้าขาย
อืม
ธุรกิจ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ศาลที่ไหหลำเนี่ยมันจะมีเรื่อง อ่า ภาพเขียนตรงข้างหน้า แล้วก็มันจะมีลาน
ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ ตรงหน้าลานตรงข้างหน้า จริง ๆ ๆ เห็นตามศาลเจ้าพวกจีน ๆ ก็จะมีพวกที่เหมือนที่เขาไว้สำหรับเล่น เล่นงิ้วเล่นอะไรด้วยเนาะก็จะมีงิ้วมีอะไรด้วย
เล่นงิ้วค่ะใช่ค่ะอุปรากรจีนค่ะ
คือ คือมันเหมือนกับทุก ๆ ที่เนาะ ที่พี่เห็นอยู่ตามศาลเจ้าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมี มีเล่นงิ้ว แต่ว่าที่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีบ่อยหรือเปล่า เพราะพื้นที่มันเหมือน
ค่ะ
เหมือนโล่ง
เขาก็จะมีเป็นงานประจำปี
ๆ อะไรพวกนี้ ช่วงเทศกาลเนาะ ก็น่าจะเป็นเทศกาล
ค่ะช่วงเทศกาลของศาลเจ้าค่ะ
นะครับ
ก็จะมีโรงอุปรากรฝั่งตรงข้ามศาลเจ้าเลยค่ะ
เหมือนที่น้องซือบอกอะ ตอนแรกว่าที่จอดรถอะ มันสามารถจอดตรงที่ศาลเจ้าตรงนี้ได้นะ
ใช่ค่ะที่ลานกว้างมาก
เนาะมัน มันมีที่จอดรถก่อนเออ พอจอดตรงนี้ก่อน แล้วก็อาจจะมาเที่ยวที่ศาลเจ้าที่ไหหลำก่อน แล้วก็ไปตลาด
ค่ะ
แล้วก็ค่อยย้อนมาที่ตาเต๊ะเอี๋ย แล้วก็ค่อยมาที่ไหหลำก็ได้เนาะ
แต่แนะนำว่าอย่าไปตอนเย็นวันที่โรงเรียนเปิดนะคะ
<coughs> อืม
จะเข้าไม่ได้นะพี่ชาย
รถรถรถเยอะรถเยอะ พอ ส หลังจากนี้ก็อาจจะบางคนก็อาจจะ มูฟ ไปซื้อนะครับ ไปช็อปปิงในตลาดเลยก็ได้
ค่ะ
มันก็จะมีสิ่งของสิ่งไร ไม่ว่าเป็นอาหาร เป็นทะเล หรือไม่ก็จะเป็นของใช้ของอะไรที่เป็นแนว ๆ พม่านะครับ เป็นพม่า เป็นมาร์เก็ต
ใช่
ถ้าใครหลับตาแล้วเดินอย่างเงี้ย บางทีนึกไม่ออก นึกว่า เฮ้ย เรามาไปเนือง เมืองหนึ่งของย่างกุ้งอะไรก็เป็นไปได้ สอง ศาลเจ้าเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินย้อนกลับมาเนาะ แล้วก็ขึ้นมาที่ร้านบางซ่านนะครับ ก็เดินขึ้นไปผ่านร้านผ่านขนมอะไรนะครับ จำง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่เคยมาน่าจะจำได้คือโรงเรียนหมิงซิง
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ
แล้วไงเอออยู่ว่าเจอศาลเจ้าที่สาม ศาลเจ้าฮกเต็กสือนะครับ
ก่อนขึ้นศาลเจ้าค่ะ ตรงทางขึ้นก็จะมีสตรีตอาร์ตอีก
อืม มีสิบเอ็ด
หนึ่ง จุด อยู่ระหว่างซอกร้านทอง
เป็นยังไงบ้าง เอ่อ สำหรับศาลเจ้านี้
สำหรับศาลเจ้าฮกเต็กสือนะคะ ก็ได้รับบริจาคที่ดินจากความศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ เพื่อมาสร้างศ ศาลเจ้านะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองนะคะ แต่ด้วยปัจจุบันที่ตึกรามบ้านช่องเขาก็สร้างสูงกันขึ้นไปเรื่อย ๆ อะค่ะ ก็เลยทำให้ศาลเจ้าตรงเนี้ยโดนบดบังวิวทิวทัศน์ไปหมดแล้ว ถ้าอยากจะดูวิวสูงก็ต้องขึ้นไปอีกศาลเจ้าหนึ่ง
อืม
ซึ่งอยู่ข้างหลังฮกเต็กสืออะนะคะ ปัจจุบันก็ดูแลโดยสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนหมิงซินน่ะค่ะ ก็เลยมีการกลับมาบูรณะใหม่หลังจากที่ช่วงก่อนเนี่ยก็ขาดการดูแลไป
อืม
ไป ไปหลายปีอยู่ค่ะ ก็หลัง ๆ นี้ก็บูรณะกลับมาสวยแล้ว แล้วก็จะมีพี่ที่ดูแลศาลเจ้าเนี่ยคอยดูแลต้อนรับให้ข้อมูลตรงนั้นอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืมใช่ๆ ไหว้ไม่เป็นจุดไหน จุดไหนก็ให้เขานั้นได้เนาะพี่ผู้ชายวันที่เราเคยไปครั้งหนึ่ง
นำไหว้ได้
เขาก็จะบอกเราว่าตรงจุดนี้ไหว้ยังไง
ใช่
แล้วก็มีการ อ่า พูดไปกล่าวเนาะ อะไรได้ มัน มันก็สุดยอดเลยตรงนี้
ใช่ค่ะ องค์ประธานศาลเจ้าที่นี่ก็จะเป็นองค์ฮกเต็กเจียสินนะคะ หรือว่าองค์ปุนเถากงที่เรารู้จักกันนั่นแหละค่ะแต่ว่า
อืม
เอ่อ ชื่อฮกเต็กเจียสินเนี่ย ก็คือเป็นชื่อยศที่สูงที่สุด ของท่านน่ะค่ะ ที่ ที่มีการอวยยศให้กันไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สำหรับจุดนี้นะคะ สาม องค์ที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นองค์ฮกเต็กเจียสินนะคะ องค์ เอ่อ น่าจะซินล้งนะคะ ถ้าซือจำ จำ จำชื่อของท่านไม่ค่อยได้นะคะ
<coughs>
เป็นเหมือนเป็นเทพเกี่ยวกับฤดูกาลหรือการเกษตร ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นเป็นเกษตร
เป็นเทพโบราณน่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกองค์ก็จะเป็นเจ้าแม่ เอ่อ หมาจ้อโป๋เหมือนกันค่ะ เป็นเจ้าแม่ทับทิมเหมือนกัน เทียนส่งเซ็งโบ้นะคะ ซึ่งองค์ประธานเป็นองค์ฮกเต็กเจียสิน ใช่ไหมคะ ก็เรื่องของที่ดินเลยค่ะ
อืม
ใครที่ทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อืม
สายมูนะคะ
อืม
จะซื้อบ้าน ขายที่ซื้อที่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปขอท่านได้นะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งที่ดินอยู่แล้วนะคะที่น้องบาสคนดูแลเขาบอกมา
อืม อืม
เขาบอกว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับดินทั้งหมดอะค่ะ ใต้แผ่นดินทั้งหมดอะเป็นของท่าน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปขอพรองค์ไฉสิงเอี๊ยะค่ะ
อืม
แล้วเวลาไฉสิงเอี๊ยะจะ เอ่อ องค์ไฉสิงเอี๊ยะคือเทพเจ้าโชคลาภนะคะ เวลาองค์เทพเจ้าโชคลาภอะ
อืม
จะเอาเงินเอาทองมาแจกลูกหลานอะ ก็ต้องเอาจากดิน ใช่ไหมคะ สมัยก่อนเขาเก็บสมบัติไว้ในดิน
อืมๆ
ก็ต้องไปเบิกจากท่าน ก็เป็นเหมือนกับคลังสมบัติอะค่ะ เป็นเหมือนคลังสมบัติที่เก็บสมบัติเอาไว้
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อืม
เอ่อ อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สมบัติเนี่ยไปขอพรจากท่านได้เลยนะคะสำหรับสายมู
อืม สมัย ก่อน เรา เราฝังดินไว้อะนะ เหมือน เหมือนหนังอิน
ใช่ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าฝังดินไว้เนี่ยก็อาจจะโดน ถูกปลวกกินหมดเลยนะ ทางศาลเจ้าฮกเต็กสือเนี่ย ก็คือจะโดดเด่นในเรื่องของที่ดิน อหังสาทั่ว ทั่ว ทั่วไป ทรัพย์ในดินแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ตรงข้างหน้าทางเดินเนี่ยมันจะมีเป็น street art และขึ้นบันไดเนี่ยสวย เนี่ยก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปกันได้
ใช่ค่ะ ใครที่ชอบถ่าย
เป็นอีก street art จุดหนึ่ง เป็นรูป อ่า เป็นสิงโต จริงๆยังมีอีกหลายๆศาลเจ้านะครับของระนอง
ค่ะ
จริงๆผมเคยเห็นของในของททท.แต่ละศาลเจ้า สามศาลเจ้าเนี่ย มันมีจุดเด่นจุดน่าสนใจตรงไหน ทำไมต้องแนะนำสามศาลเจ้านี้ครับ
จุดเด่นของศาลเจ้าไต่เตเอี๋ยเลยนะคะ ก็คือเรายังมีการเสี่ยงเซียมซีถามยา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประเทศไทยน่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่จังหวัด หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ อันนี้ซือไม่แน่ใจนะคะ แต่ซืออะเคยเห็นกระบอกเซียมซีแบบเนี้ย ที่ ที่เขาถ่ายรูปจากที่ภูเก็ตอะค่ะมี แต่ยังใช้งานจริงอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยไม่รู้ แต่ที่ไต่เตเอี๋ยเนี่ยยังมีการใช้งานจริงจนถึงทุกวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ Amazing มาก ๆ นะคะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ ซึ่งรวม สาม จินหยินที่เป็นเทพองค์ใหญ่อะค่ะ ทั้ง สาม องค์เลยไว้ในที่เดียวกัน ซึ่งคนดูแลศาลเจ้าเขาเคยบอกว่าคนจีนมาดูแล้วแบบเขาแทบไม่เชื่อเลยว่า สาม องค์ใหญ่อะจะมาอยู่ในศาลเจ้าเดียวกันได้ เพราะว่าที่ประเทศจีนน่ะแยกตำหนักใครตำหนักมัน
สื่อว่าทั้งสามศาลเจ้าเนี่ยคิดว่า อ่า ศาลเจ้าไหนที่ห้ามพลาด
จริง ๆ ไม่อยากให้พลาดสักศาลเจ้าเลยนะคะพี่ช้าง
อืมๆเนาะ
เพราะว่าแต่ละ
คือต้องไปทั้งหมดเลยดีกว่านะครับก็ใช้เวลา
ใช่เพราะว่าแต่ละแห่งก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างเช่น
อืม
ถ้าอยากจะเน้นสุขภาพก็ไปไต่เตเอี๋ย ได้สุขภาพแล้วมาขอเรื่องธุรกิจนิดหนึ่ง หรือการเดินทางนิดหนึ่ง
อืม ๆ
ที่เข่งจิ่วฮุ่ยกวน ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปจบด้วยเรื่องของ เอ่อ อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สมบัติศฤงคารที่ฮกเต็กสือ
อืม อืมเหลืองโชคนะ โชคลาภอะไรพวกนี้ก็นะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่ามาระนองสาม
มาครบอะ
ศาลเจ้าครบเลย
ใช้เวลาชั่วโมงกว่า ๆ สอง ชั่วโมง หรือถ้าใครแบบเที่ยวปรู๊ดเดียว ผมว่าเดินแป๊บเดียวก็ไม่ถึง สี่สิบ นาทีก็หมดแล้วแหละเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้
แล้วก็อยากจะให้ชมสถาปัตยกรรมด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ละศาลเจ้าก็คือหลักร้อยทั้งนั้นเลย
อืม
ค่ะ ร้อย ปีขึ้น
นะครับ สรุปศาลเจ้าต่ายเต่เอี๋ยนะครับ ก็คือจะโดดเด่นในเรื่องสุขภาพนะครับผม
สุขภาพค่ะ
แล้วก็ศาลเจ้าที่ สอง ก็คือศาลเจ้าไหหลำ ซึ่งจะโดดเด่นในเรื่องการเดินทางกับการค้า ส่วนศาลเจ้าที่ สาม ก็คือศาลเจ้าฮกเต็กสือเนี่ย จะเป็นเรื่องของอสังหา
อสังหาริมทรัพย์
ริมทรัพย์ แล้วก็โชคต่างๆ
ก็สมหวัง อยากให้มาเที่ยวกันเยอะ ๆ นะคะ ในเส้นถนนเรืองราษฎร์ นอกจาก สาม ศาลเจ้าที่เราจะมูได้อย่างจุใจแล้วเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องของอาคารทรงชิโนโปรตุกีสนะคะ ที่ยังมีให้เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ เป็นอาคารทรงโบราณนะคะ
อืม
ก็จะได้ดูว่าสมัยก่อนทำไมถึงเป็นรูปแบบอาคารแบบนี้ รูปแบบอาคารแบบนี้ให้ผลดียังไง อะไรแบบนี้นะคะ มา มาศึกษา มาถ่ายรูปเพื่อความสวยงามกันก็ได้นะคะ เชิญมาเที่ยวใน เอ่อ เส้นทางของถนนเรืองราษฎร์กันเยอะ ๆ ค่ะ
เที่ยวสายมูเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ คือทุกคนอาจจะเห็นว่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่ อ่า ฝน แปด แดด สี่ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นสายมูเนี่ยจริงๆเที่ยวได้ทั้งปี
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ อ่า เรื่องของอาบน้ำแร่เนี่ยก็ได้ทั้งปีนะครับ ว่าเวลาที่เราอาบน้ำแร่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมัน มันฟินมากเลยนะครับ คงผ่อนคลายก็มาเที่ยวสายมูนะครับ พอสายมูเสร็จก็ไปช้อปปิ้ง โอ้โห มัน มันครบแหละครับ ยังไงก็ขอบคุณน้องสื่อมากที่มานั่งคุยกันนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ อ่า แต่ละสถานที่นะครับ ถ้ามาไม่ถูกสามารถ inbox หรือว่าเขียนไว้ใน ใน ในแคปชั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ อี พี นี้ผมแล้วก็น้องสื่อต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม